ครับ สวัสดีครับผม เอฟ ซี คนมากามเลศครับ แล้วก็วุฒิชัยอะไรกับเลศครับผมอ่ะ เหมือนเดิมครับรถปืดๆปัดๆครับเยอะครับผมมันติดถนนนะฮะหน้าร้านเราติดถนนเลยนะฮะเนี่ย ครับผมอ่าสวัสดีอีกครั้งหนึ่งก็คือ อ่าตอนนี้ครับผมมีพี่ชายจากอุบลราชธานีฮะจะปิดคันเขียวให้ครับผมอยู่ที่เขมราชนะฮะพี่สายันครับ พี่สายันสาโท ใช่ไหม พี่สายันสาโทโอเคเล่มมีเนี่ยเรากำลังจะ รอ รอเอกสารครับแล้วก็จะเข้าขนส่งโอนให้พี่ชายครับโอนเปลี่ยนชื่อครับเข้าเล่มเลยครับแล้วก็อ่าพี่ชายจาก ศรีสะเกษหรือว่าสุรินทร์นี่แหละแกอยู่สองจังหวัดก็คือคนไปทำงานที่ศรีสะเกษ แล้วอ่าบ้านเกิดที่สุรินทร์อะไรสักอย่างครับอ่าโอนให้พ่อครับผมอีกหนึ่งคันนะฮะครับแล้วก็เวลาสิบไอครับของป้าป๋า อยู่ที่พะเยานะฮะ เราก็จะโอนให้ท่านครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลำให้ใหม่เลยป๋าเนี่ยรถเราเหลืออยู่หนึ่งคัน ได้ละอีกคันหนึ่งข้างในอีกสองคันสามคันครับผมจะทำสตาร์ทมือให้ท่านนะจากป้าป๋าอยู่ที่พะเยาครับผมเนี่ย จัดแล้วชุดนี้จะเป็นชุดที่รอเข้าขนส่งพรุ่งนี้ครับหรืออาจจะเย็นนี้ก็ได้แล้วแต่ผมคำว่าคือไปหานายครับเดี๋ยวจัดให้ครับเนี่ยโอเคจบข่าว ครับส่วนตัวเนี้ย เนี่ย ถ้าเราทำใหม่มันก็จะได้ป้ายใหม่พรบเต็มหกแปดเหมือนเดิมครับผมหลายคลิปก็คุยแล้วล่ะครับบางคนก็ไม่เข้าใจบางคนก็เข้าใจบางคนก็ซื้อรถอยากจะได้ถูกๆแล้วก็มีพรบด้วยอันนี้ก็ต่างหากนะก็เหมือนเราซื้อไร่ซื้อนาซื้อบ้านครับ ซื้อบ้านมันก็ต้องไปโอนเอาเอง ซื้อนาก็ต้องไปโอนเอาเองคือเราอยากโอนเป็นชื่อเราเนาะ แล้วก็สบายใจครับแล้วก็สามารถหมุนตังค์ได้ครับไปเข้าไฟแนนซ์ไปสามารถไปยืมกู้ยืมสินที่ไหนได้มันจะเป็นชื่อเราสบายใจนะฮะเนี่ยก็คือข้อดีของการที่เราโอนแล้วก็เป็นชื่อเราแล้วก็สองเราขี่แบบสบายใจครับโทษที เป็นชื่อเราอะไปไหนก็ได้ไม่มีใครแจ้งจับเราเนี่ยคือโอเคครับผมอ่าได้ป้ายใหม่พรบหกแปดโอเคครับผมเนี่ย อ่าเดี๋ยวเราจะพาเทสเสียงก่อนครับเวลาจะหมดก่อนครับผมอ่าแล้วก็ จะคุยเรื่อง รถแล้วก็ตัวถังรถอ่าในกรณีที่ผม โอนนะโอนจดต่อทะเบียนแล้ว อ่า ที่บอกว่ารอนะอย่างเช่นยกตัวอย่าง พี่สมปองคำโสภาครับเนี่ยท่านนี้ก็เป็นตำรวจครับผมเป็นตำรวจทหารนี่แหละราชการนะฮะ ท่านก็ไม่ซีเรียสครับ เล่มจบภาษีจบป้ายใหม่ รถขึ้นใหม่ให้ทั้งลำพี่ครับตั้งแต่ล้อหน้าถึงล้อหลังไปเลยนะพี่สมปองครับผมวันนี้พระเอกตัวจริงครับ พี่ชายขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนนะนี่สโลแกนแกนะฮะ พี่พัชรีวงน้อยครับ จากปรานบุรี ครับเมื่อกี้เห็นทักเข้ามาครับผมอยากได้รถสตาร์ทมือนะ เดี๋ยวเราจัดให้ครับเนี่ยเล่มคู่มือมาแล้วครับตัวถังรถตัวรถเก็บงานแล้วเดี๋ยวรอประกอบประกอบกับชุดสีนะฮะนี่โอเคมาแล้วพี่ พัชรีวงน้อยนะฮะนี่ ก็คือถ้าเราเห็นเล่มแล้วเราก็สามารถว่ารถคันนั้นเป็นของใครยังไงเดี๋ยวมันหลงครับลืมอ่ะพูดง่ายตามหน้าร้านเลยครับเนี่ย ตอนนี้มีกี่คันอ่ะนับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าตอนนี้หน้าร้านมีสิบห้าคัน ในบ้านอีกประมาณห้าข้างบ้านประมาณสิบยี่สิบคัน เนี่ยอันนี้ก็ ฝาก เอฟ ซี ได้พิจารณาด้วยนะบางทีมันหลงมันลืมผมก็เลยต้องรอเล่มมาก่อนเดี๋ยวผมลุยให้ถ้าทำจริงอ่ะมันก็ออกเหมือนวันนี้ครับออกอยู่ประมาณสามคันสี่คันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีรีวิวอีกคันหนึ่งก็ จะเป็นสีแดงของพี่ชายนะแล้วก็ของผอ.อยู่ธวัชบุรีครับผมท่านผอ.ครับผมอ่าอยู่ที่ธวัชบุรีนะฮะครับส่วนเรื่องนี้ก็เป็นของพี่อัศวิน แซมขุนทศนะฮะเป็นของมาดาม จาก ออสเตรเลียใช่ไหม เนี่ย ตัวถังรถหรือว่าตัวรถน่าจะอยู่ด้านข้างครับพี่เดี๋ยวเราจัดให้นะเล่มมา ภาษีได้ป้ายได้ชื่อท่านจบเลย เดี๋ยวเราจัดให้ครับอ่าตัวนี้จบไปเรื่องเล่มทะเบียนชัดเจน ตัวนี้รอเข้าเล่มขนส่งอยู่สามเล่ม ครับท่านไหนจะจองเข้ามาก็ว่ากันไปครับผมไม่ซีเรียสครับแล้วก็ถามคืนหน่อยครับหน้าตาผมเหมือนโจรขนาดนั้นหรือครับถึงไม่เชื่อใจนะวันนี้ไม่ได้ด่าท่านก็คือพยายามทำคลิปครับเนี่ยตอนเนี้ยพยายามทำคลิป พยายามอ่าชี้แจงทุกอย่างพยายามทำคลิปยืนคู่รถอย่างพี่ชายท่านเนี้ยท่านถือว่าพูดตรงแล้วก็เข้าใจนะผมไม่ได้โกรธท่านท่านขอให้ถ่ายรูปคู่รถครับผมก็ถ่ายให้ ขอให้รีวิวรถครับก็รีวิวให้ เนี่ยถือว่าพระเอกตัวจริงเสียงจริงและท่านก็โอนปิดด้วยเนี่ยโอเคเดี๋ยวทำคลิปให้เลยเนี่ย อ่าตัวนี้ก็เมื่อเช้าเห็นคลิปแล้วเนาะ สตาร์ทติดแต่ดังเนาะ อ่าไฟเลี้ยวซ้ายขวาเนาะเนี่ย ครับ ครับคือรถมันพร้อมใช้อ่ะ พร้อมใช้เราก็ มั่นใจในสินค้าเหมือนกันเราสามารถส่งได้เลยครับพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้เช้าส่งให้ครับผม นี่ นิ่มครับทั้งวันทั้งคืนก็ได้อ่ะเนี่ยนี่พยาน ปล่อยครับไม่ดับ ทั้งวันทั้งคืนก็ได้สตาร์ทติดง่ายตอนเช้าเพราะว่าเราใช้มาแล้ว สองสาม วันครับ ครับ แล้วก็ทดสอบแล้วทุกอย่างก็โอเคครับ อืม ตัวนี้เราจะแจ้งสีเป็นสีเขียวให้ ตรงเล่มตรงปกครับเป็นชื่อของพี่สายันนะฮะท่านส่งบัตรมาเป็นของใคร ก็โอนเป็นของคนนั้น ท่านโอนเป็นชื่อพ่อก็จะเป็นของพ่อ ท่านโอนเป็นชื่อพี่ก็จะเป็นของพี่ได้เลยนะฮะพี่สายัน สาโทหรือโทสาอันนั้นนะเนี่ยโอเคจบนะฮะจากเขมราชอุบลราชธานีนะ บ้านท่านกับผมก็ห่างกันอยู่ประมาณสอง ชั่วโมงครึ่งถ้าขับรถผมเคยไปอยู่นะฮะประมาณ ร้อยกว่าโลนะฮะหรือเกือบสองร้อยด้วยซ้ำนะฮะอันนี้คือฝาก เอฟ ซี ด้วยครับผมอ่ะตัวนี้ก็ฝากครับจบครับรีวิวจบแล้วนะฮะอันนี้ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะออกจากประมาณสามคัน พรุ่งนี้วันที่สิบสี่ถูกไหม สิบสี่ครับ แต่ไม่แน่ผมอาจจะไม่ไปแห่หรืออาจจะไปต้องดูก่อน สิบสี่ต้องปิดประมาณสามคัน สิบห้าเป็นวันแห่ครับเราก็ฝากด้วยครับสำหรับรถแห่ครับเต็งหนึ่งเรโอเราแล้วก็สามพี่น้องมิวสิกครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ได้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมจ้างหมื่นทำให้แสนจ้างแสนทำให้ล้านครับก็คือทำเกินราคาที่จ้างครับ งานหางานจ้างเราก็ไปเหมือนเดิม ไม่ต้องกลัวแพงครับเดี๋ยวเราจัดให้นะฮะครับผมฝากด้วยตัวนี้เป็นรถบริการเรา ครับจัดส่งให้รถตู้รถวีโก้แล้วก็ดีแม็กแล้วก็ทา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 ยังวิ่งไม่ได้ตอนนี้เครื่องน็อกน้ำมันเครื่องแห้งนะฮะ ดีแม็กจัดให้ครับดีแม็กนี้รอเข้าพาสาวเข้าโรงแรมนะฮะ พอ ดีแม็กอ่าวีโก้ก็ส่งรถให้ลูกน้องขับรถตู้ก็ตัวเองอาจจะขับบ้างครับผมเป็นบางเวลานะฮะอ่ะ สุดท้ายนี้ก็ค่ำครับผมขอให้ เอฟ ซี ได้พักผ่อนครับเลิกงานแล้วก็ชนเบียร์ชนแก้วกันไปส่วนผมก็ขอเก็บงานหรือว่าจัดเก็บเอกสารก่อนนะฮะครับบ๊ายบายครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ ครับเย็นนี้ขอทำยอดครับผมมาตัวเข้ามาครับผมบ๊ายบาย จวด